สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องชา to the Moon วันนี้จะพามาทำเมนู Blue Sky หรือเรียกว่าเมนูท้องฟ้านะคะ เราก็จะท็อปปิ้งด้วยวิปครีมเน้นๆจุกๆไปเลย เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มที่นมผสมนะคะ 80 ml เราก็จะแบ่งไว้เป็น 2 แก้วนะคะ แก้วละ 40 ml ค่ะ แล้วก็บลูพาราไดซ์ 45 ml ค่ะ ต่อด้วยนมสด 50 ml นมข้นจืด 30 ml แล้วก็วิปครีมนะคะ เราจะใช้บลูพาราไดซ์ของลองบีชนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้บลูฮาวายของติ่งคงได้เลยค่ะ ต่อด้วยน้ำแข็งแก้วพูนๆแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เราก็จะนำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้แล้วมาผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เริ่มที่นมข้นหวาน นมสดรสจืด นมข้นจืด และก็ไซรัปบลูพาราไดซ์ค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เราจะทำก้อนเมฆด้วยวิปครีมนะคะ เอามาตกแต่งแก้วให้เป็นรูปก้อนเมฆค่ะ เราก็จะทำกันเลยนะคะ ค่อยๆเอาวิปครีมมาแปะให้เป็นรูปก้อนเมฆเลยค่ะ เราจะแปะวิปครีมเป็นรูปก้อนเมฆให้ทั่วทั้งแก้วเลยนะคะ เราทำเป็นก้อนเมฆเสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมมาปั่นนะคะ เราจะนำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้แล้วเทลงใส่โถเลยนะคะ แล้วก็นมผสมที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ 40 ml เทลงไปในโถได้เลยค่ะ เราก็จะนำไปปั่นกันเลย ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อสมูทตี้ครีมๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะค่อยๆเกลี่ยเทลงแก้วกันนะคะ เราก็จะเกลี่ยๆแล้วก็ตัดฟองอากาศออกด้วยนะคะ เราจะเพิ่มหน้าท็อปปิ้งด้วยวิปครีมกันค่ะ เราก็จะบีบบนประมาณ 3 รอบนะคะ วิปครีมที่เราใช้เป็นแบบผงของดรีมมี่นะคะ ตีขึ้นฟูง่ายเนื้อเนียนอยู่ตัวนานด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูบลูสกายหรือเมนูก้อนเมฆนะคะ รสชาติเขาจะนุ่มละมุนนะคะ กินพร้อมกับวิปครีมรสชาติเขาจะมีความเปรี้ยวอมหวานผสมค่ะ กินกับวิปครีมยิ่งขึ้นละมุนมากๆเลยค่ะ มันหวานด้วยวิปครีมเข้ากันดีมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่เชื่อลองทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ